เว้ยเน็ตเองวันนี้อยู่กับเกมรถเนาะ CCEV นะครับ คนขอชื่อ BEAMIDK ก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะแต่ IDK ผมน่าจะมันน่าจะแปลว่า I don't know เนาะ แต่ข้างหน้าผมไม่รู้นะครับผมใคร ผมถ้าเกิดผมอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่านไม่ออก นะครับผม ใครที่อยาก add ผมใน Roblox ก็อาทิตย์ Play LOL นี่แหละครับอาทิตย์ Play อันนี้เลย แล้วก็ LOL ผมก็จะถามว่า ทุกคนได้เข้าไปเล่นอีเวนต์ไหมครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกวันเดียวนะครับผม ตอนแรกมันจะหมดแล้วแหละเขาเพิ่มให้ เมื่อเช้ายังเหลืออีก3 ชั่วโมง ไม่รู้เพิ่มทำไมมันไม่ผมไม่ได้เล่นแล้ว อีเวนต์ใหม่อีก3 วันนะครับผม ทุกคนเตรียมรอเลย ทุกคนได้เข้าไปเล่นไหมนะครับ คนที่เข้ามานะครับ ไอ้ไม่ใช่คนที่ดูคลิปนี้แล้วเข้าไปเล่นก็อย่าลืมเม้นนะครับผม แต่ของมันได้น้อยจริง ถ้าเกิดมันได้แบบของรางวัลเยอะกว่านี้ผมจะเล่นหน่อย แต่มันไม่ได้เลย มันแบบ ได้ไม่ถึง30ได้ไม่ถึง40อย่างอะแต่ถ้าเกิด800คือ เกือบ80อย่างเลยอะ เฮ้ย เกือบตาย โอ้ย เมื่อกี้ผมกดเด้งแล้วเกือบตาย ลาวทู เวละ ลืมเก็บ เรากำลังจะขาดหายใจตายนะครับผม แต่ความเป็นจริงไม่ตาย แต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงนี่ตายไปแล้ว เข้าฟองอากาศ เนี่ยเกิดในชีวิตจริงนี่ผมอยู่ผมกินนอนในฟองอากาศเลยนะ ถ้าเกิดนั่นคือในชีวิตจริง พังข้างบนออก เออ ด่านนี้เหลี่ยมมันเยอะ อินโยเฮ อินโยเฮ ผมอาจจะต้องอัดคลิป เยอะหน่อย ต้อง3วันละ3คลิปหรือวันละ2คลิปผมพ่อผมไปอินเดีย อินเดีย อินเดีย แล้วผมก็อัดคลิป แล้วผมก็ตัดคลิปไม่เป็น ก็เลยต้องอัดเยอะเป็นพิเศษ แล้วผมก็ต้อง ตัดนั่นแหละครับ คือเหตุผล Speedrun เหมืองผมได้ 12,000 แล้วนะครับผม ทุกด่านเกือบหมื่นแล้ว ยกเว้นด่านล่าสุดกับไอด่านสวนสนุกกับบางด่านนะครับ มันยากจริง แล้วผมอุตส่าห์จะแบบเล่นเร็วๆนะครับผม นะครับผม ไปกันต่อ กดไลค์กดติดตามทัวร์เพลย์ You can กด subscribe and follow ทัวร์เพลย์ and watch my channel video subscribe to อาทิตย์ Play to 500 sub ผมต้องพูดแบบนี้เพื่อที่จะได้ให้คนอังกฤษดูได้นะครับผมงั้น ไปอย่างเร็วแสง อย่าบอกนะผมจะเล่นแค่ด่านเดียวแล้วผมก็ใจเนี่ย นี่มันนานมากๆเลย ผมยังไม่ตายปกติผมต้องตายไปแล้ว กด subscribe to play to find the sub กด subscribe กดแชร์ กดแชร์ and follow me follow ครับ follow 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 to 500 sub มันเหลี่ยมเห็นไหมมันเป็นแบบนั้นมันก็เลยจะขูกได้นะครับผม เนี่ยมันเหลี่ยมเห็นไหมมันเหลี่ยม แต่ผมไม่ตายไง แต่ตอนนั้นผมตายเพราะน้ำมันหมด โคตรโคตรเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันโคตรเหลี่ยม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันโคตรเหลี่ยมเลย VPTTV Underwater บอยเฟียบ โคตรบิงชิงลิง เนี่ยมันเหลี่ยมแบบเนี้ยคือถ้าเกิดใครที่ไปไวแล้วหัวโขกอ่ะมันตายนะ โคตรบอยเฟียบ อุ้ย เกือบพาน้ำมัน โซบอยเฟียบ ไปไปไปกด subscribe กด subscribe กดแชร์กดแชร์กดแชร์นะครับผม ให้ถึง500 sub แล้วก็มี short ถึง10 ล้านภายใน90 วัน bro YouTube ภายใน1 ปีนะครับผม โคตรแย่ ผมว่าผู้ติดตามผมมาได้อยู่ แต่ว่าไอ short 10 ล้านผมน่าจะไม่ไหว มันเยอะมากเลยนะ short 10 ล้านและภายใน90เนี่ยมันจะเหลี่ยมแบบนี้คือเราจะมาแบบนี้แล้วเราก็จะปุ๊บพอดีนะครับ อันนี้ก็เหลี่ยมเหมือนกันแบบ ผมก็เคยตายตรงพวกนี้หลายรอบ แต่ผมก็ฝ่าฟันมันมาได้ เพราะผมได้รู้เทคนิคบางอย่าง โคตรดี เกือบลงไปแล้วเมื่อกี้ เอเอบอยเฟียบ เอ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 บอยเฟียบ What V R M J L L 14 กล่องแล้ว ไปด้วยความเร็วแสง ขอด่านขอแมปมาได้นะครับผม เนี่ยมันชอบเหลี่ยม มันเหลี่ยมแล้วผมก็พลาดน้ำมันไงผมพลาดน้ำมันแล้วผมตายแน่ ผมพลาดน้ำมันครับ ผมตายแล้วเนี่ย ผมต้องเข้าไปเก็บให้ได้ ผมไม่เหลือน้ำมันแล้ว L ใครอยากจะให้ผมเล่น speedrun ด่านอะไรก็บอกมาได้แต่ถ้าเกิดผมทำเร็วไม่พอก็ไม่เป็นไรหรอก ได้15 กล่องได้ 7,000 ตอนเสียดายมาก เข้าทีม ก๊อกกือเอลดูได้นะครับผมทำไมมันออนไลน์ 0 คนโดยที่ผม on อยู่ มาเราก็จะแถม speedrun ให้อีกตานะครับผม ถ้าเกิด speedrun มันใช้ยังไง ผมตอนแรกผมว่าจะทำ speedrun เนาะ ก็ คือผมจะเล่นไปก่อนแล้วพอตอนที่ผมตายแล้วผมก็จะ save คลิปนะครับผมคือผมไม่ได้กดอัดนะตอนนั้นคือมันจะมีแบบตายให้ save คลิปภายในเกมรถผมก็จะแบบทำแบบนั้นแล้วผมก็จะเอามาอัดลงคลิปนะครับแต่ผมทำไม่ได้ มันมีตาหนึ่งที่มัน perfect แต่มันก็ไปตายโง่เพราะน้ำมันหมด คือมันเร็วมากๆเลยตอนนั้นอะ อาจจะเร็ว เนี่ยมันจะตายแบบเนี้ยคือมันเร็วนะครับ แต่มันจะมาตายตรงนั้นอะ speedrun 5,000ผมไม่เคยทำได้แต่ speedrun 2,000แล้วผมเคยทำได้แล้วผมก็น้ำมันหมดตาย มันเป็นเรื่องที่แย่มากๆ มันจะชอบมาพลาดจุดแบบนี้เนี่ยคือปกติมันจะไปได้ไวๆใช่ไหมแต่ผมต้องมาเบรกไอ้ตรงนี้แล้วคนอื่นเขาก็แซงไป สวย perfect ไม่ perfect แล้ว พลาดปุ๊บมันพลาดเลยนะ speedrun คือพลาดต้องเล่นใหม่เลย แต่ผมไม่ซีเรียสไง นอกจากผมจะแบบตายอะนะ หรือน้ำมันหมด เนี่ยคือไอ้ไฟมันไม่ค่อย work นะครับเพราะแต้มผมมันไม่เยอะไงมันมีแค่ แต้มผมมันมีแค่3เอง แล้วมันต้องการ 6,000 นี่ชูยูชางชาง นี่คือ speedrun สุดท้ายก่อนที่ผมจะไป หวังว่าตานี้มันจะดี เกือบไม่ดีแล้วเมื่อกี้ speedrun ถึง 3,000 ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ตานี้ได้อยู่ตีใช้ได้ work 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 ตานี้ work สวยข้ามด้วย เออ ไปก่อน พุ่ง สวยสวยสวย speedrun ครั้งนี้ได้อยู่ แต่อย่าตายก็พอ ไม่ work แล้วไม่นะ สวย work อยู่ยังไวอยู่ยังไวอยู่ speedrun ห้ามช้านะครับต้องไว ใครที่จะ speedrun คุณห้ามพลาดคือมันต้องแบบ perfect ทุกจุดอะ แต่ผมก็ไม่ค่อยทำแบบนั้นไง มันยากไป เนี่ยพอมันไม่ perfect จุดหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่คือบทเรียน แล้วผมก็ตาย speedrun ที่ดีที่สุด ผมไม่รู้แต่ผมจะดูอันนี้ให้จบ อันนี้คือน่าจะดีที่สุดแล้วมั้งมันน่าจะเป็นคลิปเก่าแล้ว ตอนนั้นมัน perfect มากจนผมต้องลง oh my god แต่มันไม่ข้ามนะครับ ถ้าเกิดข้ามมันจะไวกว่านี้ ไม่รู้เล่น speedrun อะไรมันดูช้า แปะ มันไม่ perfect ตรงเมื่อกี้แหละ มัน ถ้าเกิดไฟมันไม่ work อ่ะ มันก็จะช้าไปเลยนะครับผม2 นาทีได้แค่2,600คิดดูดิว่ามันช้าไหม แต่นี่คือดีสุดแล้ว ผมอยากได้สัก2,000ไงไม่อยากให้ได้ต่ำกว่านั้น เนี่ยตรงเนี้ยผมอยากได้ตรงนี้แบบ perfect ถ้าเกิดตรงนี้ perfect คือตรงอื่นคือได้อะ เนี่ยมันต้องแบบนี้ นี่มันต้อง perfect กว่านี้ตอนนั้นคือผมน้ำมันไม่เหลือนะครับผม เนี่ยแล้วมันก็มาพลาดตรงเนี้ย speedrun ไม่ควรเก็บน้ำมันนะครับผม ไม่งั้นมันจะช้าไปเลย เริ่มเร็วละ ผมใกล้น้ำมันหมดแล้วตอนนั้น ผมไม่ได้เก็บน้ำมันเลย ผมว่าผมจะเล่น speedrun แต่มันก็ช้า แต่ผมก็ save คลิปไว้ ตอนนี้คือน้ำมันผมไม่เหลือแล้วครับผม ผมพยายามเล่นจนถึงน้ำมันมันหมดแล้วก็ตายนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก็บน้ำมันเนาะ คือมันไปพลาดไอ้ตรงแปะเนี่ย ไอ้ตรงแปะเนี่ย ผมก็เลยตาย ก็ตาย โอเคเพื่อนวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย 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 กดไลค์ กดตามทัวร์อาทิตย์ Play โซไอดู500 sub โอเค บ๊ายบาย.